ปืนใหญ่ปิดดีลสักทีแมนซิตี้เซ็นเด็ก สิบสี่ อเมริกา Here we go ยี่สิบห้า กรกฎาคม เริ่มที่อาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงคว้าตัวริคาโด คาลาฟิโอลีกองหลังฝั่งซ้ายวัย ยี่สิบสอง ปีจากโบโลญญาในราคา สามสิบสี่ บวก สี่จุดสองห้า ล้านปอนด์โดยจะเซ็นสัญญากันจนถึงปี สองพันสามสิบ เอเวอร์ตันปิดดีลยืมตัวเยสเปอร์ ลินสตรอม ตัวรุกทีมชาติเดนมาร์กวัย ยี่สิบสี่ ปีของนาโปลี ในราคา สองจุดห้า ล้านยูโร และพ่วงออปชั่นซื้อขาดที่ ยี่สิบสองจุดห้า ล้านยูโร โบโลญญาประกาศคว้าตัวไทดันลินกากองหน้าสัญชาติฮอลแลนด์วัย ยี่สิบสาม ปี ของตูลุสในลีกเอิง ที่ราคา สิบห้า ล้านยูโร โดยจะเซ็นสัญญากันเป็นเวลา ห้า ปี แมนเชสเตอร์ซิตี้บรรลุสัญญากับคาวานซัลลิแวนของฟิลาเดลเฟียยูเนียนในศึกเมเจอร์ลีก โดยมิดฟิลด์ตัวรุกดาวรุ่งสัญชาติอเมริกันวัย สิบสี่ ปี จะต้องไปเล่นกับลอมเมลเอสเคในลีกเบลเยียมเมื่ออายุ สิบหก ปี และจะย้ายไปเรือใบสีฟ้าเมื่ออายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ บาร์เซโลนาประกาศคว้าตัวเปาวิกเตอร์หัวหอกดาวรุ่งชาวสเปนวัย ยี่สิบสอง ปี จากคิโรนาในราคา สาม ล้านยูโร หลังยืมมาใช้งานในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยเซ็นสัญญายาวจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ลาสพามัสบรรลุข้อตกลงยืมตัว อัตนานยานาไซแนวรุกชาวเบลเยียมวัย ยี่สิบเก้า ปี หลังไม่อยู่ในแผนการทำทีมของเซบีย่าจนจบฤดูกาล ส่วนที่กำลังเจรจากันอยู่นั้น มีฟูแล่มใกล้ปิดดีลคว้าตัวเอมิลสมิธโลมิดฟิลด์ตัวรุกสัญชาติอังกฤษวัย ยี่สิบสาม ปี จากอาร์เซนอลในราคา สามสิบห้า ล้านปอนด์ เวสต์แฮมยูไนเต็ดเตรียมปิดดีลนัสลา มาซาอุย โดยบาเยิร์นมิวนิกได้ตั้งค่าตัวแบ็คขวาสัญชาติฮอลแลนด์วัย ยี่สิบหก ปีไว้ที่ สิบเจ็ด ล้านปอนด์แอตเลติโกมาดริดใกล้ปิดดีลคว้าตัวฮาเต็มโดบบิกกองหน้าทีมชาติยูเครนวัย ยี่สิบเจ็ด ปี จากคิโรนาในราคา สี่สิบ ล้านยูโรตามค่าฉีกสัญญา และเชลซีใกล้บรรลุข้อตกลงกับฟิลิป จอร์เกนเซนผู้รักษาประตูชาวสวีเดนวัย ยี่สิบสอง ปีของบียาริล โดยมีราคาค่าตัวอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านปอนด์